สวัสดีสวัสดีพี่น้อง พี่น้องไปซื้อของนับซอยนะมาฝนตกพี่น้องมื้อนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วก็จำไว้ น่าจะยี่สิบเจ็ดนะพี่น้องเมื่อวานนี้ก็ตกพี่น้องเลย เมื่อซืนนี้ก็ตก ไปซื้อของนะพี่น้องมองได้นี่อันนี้ค่ะเขาจะทำมัน โรงแรมนะพี่น้อง ทีนี้น่ะเขาอันยังนะเขาอันประท้วงประชาชนประท้วงอันเด็ด ในซอยก็เจ้าอยู่ใส่ในซอยประท้วงนะเขาไม่ยอมให้สร้าง เองเขาทำเอกสารอยู่ อ่ะลมเฮา เดี๋ยวพี่น้องขอโทษพี่น้อง <laughs> พระเจ้าประท้วงพี่น้องว่าแถวนี้ น้ำมันท่วมน้ำมันท่วมบ่อย เดี๋ยวพี่น้อง เห็นบอก พระเจ้าก็เลยอันนี้ก็จะติด ป้ายบอกว่าจาน จะสร้างอันโรงแรมมานะ แต่ว่าอันนี้อ่ะเดี๋ยวมาเป็นน้องสีเหลืองอันนี้เขาบอกให้สร้างอันนี้ค่ะ ซอยให้แล้วพี่น้องซอยเจมบ้านเจนายแล้วซอยรัศดาเลยพี่น้อง เขาบอกให้สร้าง ถ้าพี่น้องซื้อกับข้าวนะคะทุกคน เดี๋ยวเขากระปิดนั่นได้พี่น้องเห็นว่าเขาท่ายเขากระปิดอัน นั้นอยู่ใด เขาก็กลัวตายเหมือนกันเนาะ ยังมีพ่อกับแม่ให้เลี้ยงอยู่ ถึงอาจจะเป็นสาวโสดขึ้นขึ้นคานยังมีพ่อให้เลี้ยงนะพี่น้องบ่มีลูก บ่มีลูกมีสามีค่ะมีพ่อกับแม่ให้เลี้ยงเนาะ มีน้องๆมีหลาน มี มีน้องมีหลานอยู่เป็นพี่น้อง เดี๋ยวของเฮา เดี๋ยวพี่น้องเขาติดป้าย มันดีสพี่น้องเห็นบ่ เป็นว่าเขาโบห้ามโบให้สร้างโรงแรมนะพี่น้อง แม่ ที่ดินเนี่ยพ่อโบแม่นใจเจ้าของที่ดินหรือว่า หรือว่าคนมารับซื้อหรือคนละเอาเขาโบหัว เห็นเขาทำเอกสารอยู่ ไปยื่นให้อันบ้านเจ้านายเขาอยู่ เอกสารไป ทิ้งประตูบ้านเจ้านายเขาอยู่ อันนี้ไปเซเว่นพี่น้องเลย ก็จะไปเบิ้งพักแน่ว่าเขาเจ้าหาขายพักว่ามันนี้ ถ้าโบได้ก็ เข้ากล้องเซเว่นเหมือนเดิมพี่น้อง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปตลาด ตลาดดันเซนาค่ะแถวแถวซอยเสือใหญ่นะ มีคนเสียชีวิตพี่น้อง เขาก็เลยบ่ไปเพราะว่าเขาไปตลาดแต่ละครั้งก็ตลาดเสนา แต่ว่า แถวตลาดเสนามันจะมีจะเป็นซอยเสือใหญ่ลาดพร้าวก็ต้องไป อย่างไรพี่น้องอย่างนี้ก็ลืม เสนานิคมอันนี้นะ เขาบอกแถวนั้นมีคนติดเสียชีวิตเขาก็เลยบอกกล้าไปเสนาตลาดเสนา พี่น้อง ฝนตกแห้งเลยพี่น้อง แห้งแล้วนะพี่น้อง วันนี้น่าจะยิบยิบบุยิบเจ็ดกับยิบแปดนะพี่น้องก็จำบ่ได้นะยิบเจ็ด เขาก็ลืมเลย บุยิบเจ็ดกับยิบแปดพี่น้องเขาก็ลืมแต่ว่ามื้อนี้วันวันจันทร์พี่น้อง เขาลืมเลยแต่ว่ามื้อนี้วันจันทร์แต่ว่ามื้อนี้วันอังคารวันจันทร์เนี่ยวันนี้วันอังคารโอ้ย ไล่วันจันทร์นี่วันนี้วันอังคารมาแล้ว บุยิบเจ็ดกับยิบแปดนะพี่น้องเขาลืมลืมเลย วันนี้ก็วันอังคารมัน ฝนตกเมื่อวานนี้ก็ตกวันจันทร์ก็ตกวันอาทิตย์ก็ตกวันเสาร์ก็ตกพี่น้อง ฝนนะ น้องก็จะถึงหน้าปากซอยเลย เห็นเขาอยู่ลาวพายุเข้าฝนก็ตกคือกันพี่น้องเมื่อเช้านี่ เขาอยู่ลาวฝนก็ตกพายุเข้าของน้ำเต็มมัน ทงนาเลยคนนี้หน้าแคมบานนะพี่น้อง คนนี้หน้าแคมบานนะนะ เดี๋ยวเฮา เดี๋ยวเฮาปิดปิดอัน นะพี่น้องปิด ปิดคลิปกันเด้อพี่น้องเท่านี้เด้อพี่น้อง สวัสดีสบายดีเด้อพี่น้องบายไปแล้วพอดีเขาจะเข้าเซเว่นพี่น้อง บายบายพี่น้องสวัสดีเด้อบายไปแล้ว